นักศึกษาสาวม.ดังร้องพี่รหัสล่วงละเมิดพบเหยื่อมากถึง 12 รายนศ.สาวมหาวิทยาลัยดังแจ้งกองปราบโดนพี่รหัสปี 7 ล่วงละเมิดแฉเหยื่อรุ่นน้องมีมากถึง 12 คนบางรายถูกกระทำในสถาบันแถมมีอาจารย์ให้ท้ายคอยเคลียร์คดีให้ 16 กรกฎาคม 2567 เวลา 10.30 น.ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายธรรมนันท์แตงทิมหรือจ่าคิงสะพานใหม่พานางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 21 ปี นักศึกษาสาวปี 4 มหาวิทยาลัยดังย่านฝั่งธนบุรีเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามหลังถูกนักศึกษาชายพี่รหัสปี 7 วัย 23 ปีล่วงละเมิดพร้อมข่มขู่นางสาวเอเปิดเผยว่ารู้จักกับรุ่นพี่คนดังกล่าวเพราะเป็นพี่รหัสที่ผ่านมามีการไปดื่มสังสรรค์กับฝ่ายชายมาแล้ว 2 ครั้ง แต่ในทุกครั้งมีคนไปด้วยหลายคนเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 พี่รหัสชวนตนไปดื่มสังสรรค์กัน2 คนที่ร้านเหล้า เมื่อไปถึงพบว่าโต๊ะเต็มจึงชวนกันไปต่อที่ห้องของฝ่ายชายด้วยความเชื่อใจเนื่องจากทางฝ่ายชายอ้างว่ามีการไปดื่มกันหลายคนจึงตามไปแต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามีเพียงแค่ตนกับฝ่ายชาย เมื่อเริ่มดื่มฝ่ายชายชงเหล้าให้เหมือนพยายามมอมเหล้าตน ระหว่างนั้นรู้สึกหนาวจึงนำผ้าห่มมาห่มแต่ฝ่ายชายได้บอกว่าหนาวเหมือนกันจึงขอแบ่งผ้าห่มด้วยจึงยอมให้ห่มด้วย นอกจากนี้ยังมีการบอกให้ตนไปนั่งที่ตักของฝ่ายชายด้วยอาการมึนเมาจากฤทธิ์เหล้าตนจึงทำตาม หลังจากนั้นฝ่ายเริ่มล่วงละเมิดจึงปฏิเสธและหนีเข้าห้องน้ำและมีการโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนพยายามขอปลีกตัวกลับ แต่รุ่นพี่ไม่ให้กลับและชักชวนให้นอนที่ห้องสุดท้ายมีการเจรจาจนฝ่ายชายยอมไปส่งกลับหอ ขณะที่จ่าคิงกล่าวว่าพาผู้เสียหายเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบปรามเพื่อทำการลงบันทึกประจำวันและสอบปากคำภายหลังเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงทิพย์สุดาวงศ์ฤกษ์งามรองสวสอบสวนกก 0.1 บกป.ได้ประสานให้นางสาวเอผู้เสียหายเดินทางไปพบผู้กำกับการสน.ราชบูรณะเพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไป และแนะนำให้จ่าคิงประสานผู้บริหารมหาวิทยาลัยเรื่องตรวจสอบพฤติกรรมนักศึกษาชายต่อไป